สวัสดีครับวันนี้กับผม ผม Korn TV ชื่ออย่างง่ายเลย มาวันนี้ผมจะมาดันแรงทุกคนได้ยินเสียงพัดลมไหมอ่ะ น่าจะได้ยินแหละเพราะพัดลมมันดัง มามาดันแรงผมเล่นไม่ตึงนะครับทุกคนเฮ้ยกูเปิดมายังวะแป๊บนะขอเช็คแป๊บ โอเคผมเปิดใหม่ละ ได้ยินแหละ มาดูกันว่าตาที่ผมจะชนะไหมหรือว่าจะตายเป็นคนแรก ไอ้มันเพิ่งรีแรงพอดีนะ โอ้ไปแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงฟ้าแม่งเลยเหรอคน ไป ไปน่าจะกินยาดิกินร้อย ไปเลย Abbott shall run free and stir the world into chaos.
สู้นะครับ
โอเคมาพร้อมละ เจอกันที่นี่แหละอืม นี่ไอ้ตรงผมมีตัวหนึ่ง ไป เร่งหน่อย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 ดีกว่าเร่งหน่อยดีกว่า ขอเอาซิติกแรงมาเล่นนะครับผมชิบหายแล้วลงผิด ตายแน่นอนเลยทุกคน มันเหมือนจะมีตัวนะทุกคน มันจะมีตัวเยอะเลยตรงผม ต้องคอยดูครับต้องคอยดู ไม่เป็นไร เฮ้ย โอเค นี่มีตัว เฮ้ยอยู่นี่อยู่ใกล้ๆเลย โอ้โหโดนเม็ดเดียวครับ ไม่ได้เกิดใหม่เอ้ยได้เกิดใหม่รอบนึงสวยครับสวย แต่เมื่อกี้แบบ มันขึ้นว่าเกิดใหม่ไม่ได้แล้วไง แต่เมื่อกี้ผมเจอตึงมากเลยทุกคน ก็น่ากลัวถ้าผมเล่นกากก็อย่าว่ากันนะพอดีผมไม่ค่อยเก่ง มีตัวตรงนี้มีตัว มีตัวกำลังบวกกันพอดีเลย ขอเจอหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวขอเก็บปืนก่อน เราไม่มีปืนแหละทุกคนมีแต่ขา เอ๊ะ เรามีปืนลูดมาไม่เป็นไร เราไม่ซีแรงอยู่แล้วไปแม่งเลยทุกคน โดนมันวะ ไม่ใช่ โอเคทุกคนเราได้สามคิวแล้ว เฮ้ยมีตัวมาเสือก เอ้ยขอขอโทษคำหยาบ เอ้ยไอ้บอไอ้บอ แตก สี่คิวแล้วนะทุกคน สี่คิวแล้วนะครับ เอ่อลืมบอกครับ อันแรกผมจะทำภารกิจ เอ่อ ขึ้นแดงนะครับ ภายใน ห้าวันนะครับ วันแรกก็น่าจะมาดันคนเดียวนะครับ ก็เพราะว่าเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้เล่นครับ มันจะเอ็มแปดเลยเล่นเอ็มแปดดีกว่า ถึงจะสโคปไม่ค่อยดี แต่เรามีเหรียญ เราไปซื้ออันนี้ก่อนดีกว่าทุกคน ก็ซื้อเอ้ย ต้องซื้อไหมเนี่ย ต้องซื้อใช่ไหม ซื้อก็ได้ไป ไอ้สุด ไม่มีคนเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย สักตัวได้ปะ ขอสักตัวได้ไหม ไป เราไปหาคนกันเลยครับทุกคน เฮ้ย ยังนี่ว่ะ เราต้องมาซื้อกระสุนก่อน กระสุน เอ็ก แปด ผมมีตั้งเกือบสามร้อยอะ ไปกระสุนซอง แม็กแปด โอเค พอดีเลย แค่นี้แหละ อืม แต่ผมก็ไม่ได้ดันแบบดันแบบทุกวันแบบนี้นะครับ แบบ วันเว้นวันหรือว่าจะอาจจะแบ่งไปวันไปดันสีสีบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่า ผม ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมรบกวนแบบช่วยแบบคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ โอเค ไป เราไปดันกันต่อ จะมีตัวไหมนะ ข้างหน้าเหมือนจะไม่มีสักคนเลยนะครับ ไป อืม ไป ต้องรีบวิ่งครับทุกคน ผมจำได้ผมตายตรงนี้แหละ นั่นไงศพผม เหมือนมันจะเคยมีตัวนะ แต่ตัวมันหายไปแล้วทุกคน อืม อืม คุณยังไม่ตายใช่ไหม คุณยังไม่ตาย ถ้าตอนไหนคำหยาบหลุดผมขอโทษด้วยนะครับ นี่ไงสองของ เอ้ย ขอแอร์ดรอปหน่อยละกันนะ แอร์ดรอปมาเลย แอร์ดรอป มาแล้ว มาแล้ว มันจะเอาปืนยิงยา เอาให้มันชุบตัวเองได้ นี่ไง เฮ้ย ช่วย เราต้องแบบฟาร์มครับ เหมือนเรากลับมาฟาร์มเหมือนเรามาหา หาตีน ขอโทษครับ ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่ามัน มันคือความ อุ้ย ข้างหน้ามันจะมีนะครับ อุ้ย นั่นไง นั่นไง โอเค เหลือหกคน เอ้ย เอ้ย เหลือห้าคนสุดท้ายนะครับ โอ้โห วงเท่านี้เหลือห้าคน เบอร์ไปป่ะเนี่ย ไป ยาว ไป วงมันจะลดมาน้อยแล้ว ตอนนี้น่าจะมีตัวนะครับแถวนี้นะครับ เพราะว่าวงมันอยู่ตรงนี้ตรงสุดท้ายแล้วแสดงว่าผมต้องหาที่ดักซะแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นตัวนะครับ เหมือนอยู่ข้างบนบ้าน ไง ใช่ไหมไม่รู้พูดไว้ก่อน เฮ้ย ผมขอเปลี่ยนไปเล่น Woodpecker กันนะครับทุกคน ดูผมถือแพ็คเกอร์มันแรงอยู่ครับ ปึ๊บ เอาหาย เหมือนไม่มีคนเลยนะครับแถวนี้ อืม จากทรงตาแรกน่าจะเพื่อนเยอะนะครับเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีตัวทุกคน เหมือนมีตัวเสียหนีก่อน มีตัวแน่ๆ ไง โอเคครับ สามทีสุดท้ายทุกคน มา สามตัวมาหาให้หมดเลย มาเหอะ มา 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 ผมอยากให้ผู้ติดตามห้าสิบซับไวๆนะครับ เพราะว่าผมอยากไลฟ์สดเล่นกับคนดู นี่เพิ่งถือว่าจะเป็นคลิปแรกก็ช่างเหอะ แต่อาจจะไม่ใช่คลิปแรกแล้วนะครับ ไหนวะทุกคน ไม่มีตัวสักตัวเลยวะ ไหนวะคน เอ้ย เอ้ย เอาไอ้บอลผม เฮ้ย ปุ้ง เอ้ย เหลือสองตัวแล้ววะทุกคน เอ้ย เจอแล้ว ยืนวัดเลยเนี่ย ยังอืดอะทุกคน ยืนวัดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห หลังเข้าปืนอย่างแรงเลยทุกคน น่าจะ นี่โอเค โอ้โห แค่ตาแรกก็บอก โอ้ย เยอะมากเลยทุกคน โอ้โห ทีเดียวเกือบขึ้นแพทสาม โอเคคน ไว้เจอกันใหม่
Kindness and restraint,
สวัสดีครั
turbulence and desire.
บ